สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมแบบคลีนนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีกล้วยค่ะ กล้วยสองลูก ไข่สองฟอง อันนี้เป็นไข่แดงแยกกับไข่ขาวนะคะ แล้วก็จะมีธัญพืชนี่ค่ะธัญพืช แล้วก็ผงฟูค่ะ ผงฟู แค่นี้ค่ะ ส่วนประกอบ ถ้าอันดับแรกเราก็จะมาบดกล้วยนะคะ บดกล้วยให้ละเอียดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยค่ะ บด บดประมาณนี้พอค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตีไข่ให้ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู แล้วก็ตีไข่ขาวประมาณนี้ค่ะ ตีไข่ขาวให้ให้ขึ้นฟู แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไป ลืมบอกไปนะคะว่าใส่กลิ่นวานิลาด้วยจะได้หอม กลิ่นวานิลานิดนึง โอ้ยเยอะไป นิดเดียวพอค่ะ ผงฟู ผงฟูก็นิดเดียว ตั้งเยอะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตีไข่แดงผสมกับไข่ขาว พอตีไข่แดงกับไข่ขาวเสร็จนะคะ เราก็เอากล้วยค่ะ กล้วยที่เราบดไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ค่อยๆคนนะคะ แล้วก็ใส่ธัญพืชลงไป ผสมไปเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่พิมพ์นะคะ เตรียมตักใส่พิมพ์เลยค่ะ สงสัยจะได้แค่สิบอันค่ะ เพราะกล้วยหมดแล้ว เอาแค่สิบอัน พอละ อุ้ย ได้แค่สิบอัน อันนี้เอาออก เคาะนะคะ เคาะ แล้วก็ใส่ แต่งหน้า แต่งหน้าเค้กให้เราแล้วแต่ชอบนะคะ อยากใส่ธัญพืช หรือไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราเตรียมเข้าเตาอบนะคะ เตาอบอยู่ที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมประมาณสิบหรือสิบห้านาที เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เค้กกล้วยหอมของเราเตรียมเข้าเตาอบ เค้กกล้วยหอมไร้แป้งนะคะ ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล เสร็จแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมของเรา ดูค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ใครที่ลดน้ำหนักหรือทานคลีนนะคะ ชอบทานกับนมหวาน ลองทำเค้กกล้วยหอม สูตรไร้น้ำตาลไร้แป้งดูนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ